เรื่องสุดท้าย
1 นาทีจะได้เรื่องไหน
เอาคุณเศรษฐาขึ้นปกไทม์ละกันเพราะมันเป็นที่พูดถึงกันเยอะ
แต่มันน่าจะไม่ทันเพราะว่ามันมีหลายนัยยะมากเลยอัน
ก็มันแต่มันคงต้องพูดวันนี้แล้วไหมอะ
ใช่ใช่แต่มันหลายในมากเพราะการแปลหน้าปกการตีความภาษาอังกฤษคำเนี้ย
เนาะ คือในที่สุดแล้วขึ้นปกแล้วเขียน The Salesman ซึ่งคุณเศรษฐาให้
เขาบอกตัวเองอยู่แล้ว
แต่ไอ้ตรงพาดหัวเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยไทม์เขาแบบว่าแซะหรือเปล่านะครับก็คือเขาบอกว่าแบบไทย Thai new prime minister is trying to boost the economy of a country that feels short change by his election มันอยู่ที่คนแปลคำว่า short change ถ้าคุณ search เข้าไปคำว่า short change
อืม
มันสามารถใช้ในบริบทคือได้เงินทอนไม่ครบประมาณนี้นะ
คำนี้ได้
คือเหมือนสมมุติว่าอันจ่ายไป100ของราคา80อ้อมต้องทอนอัน20ใช่ไหมแต่อ้อมทอนอันแค่ 15อันถือว่าเฮ้ย
แต่อ้อมอ่ะทอนไม่ครบ
you short change ฉันนี่นะครับก็เลยมีคนไปแปลคำว่า
อ่า
short change ก็คือโกง
ใน ชีต
หรือ cheat ซึ่งมันสามารถแปลเช่นนั้นได้
ซึ่งคุณวรนัยอ่ะอันเนี้ยน่าสนใจคุณวรนัยที่เป็น GQ เก่าอ่ะ
ครับ
เขาแปล short change ไว้บอกว่าไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลของนายก แต่คือระบบสวบวกการข้ามขั้วบวกการสกัดกั้นก้าวไกลอันนี้เขา
อันนี้ผมเห็นด้วย
ในนัยยะของเขาเขาแปลอย่างนั้นเลยในขณะที่คุณปลื้มเองก็บอกว่า ในที่นี้บริบทนี้ไม่ได้หมายความว่าโกงหรือถูกโกงแต่เป็นการอธิบายแทนคนไทยในการเลือกตั้งปี 66 ที่เลือกก้าวไกลมาเป็นอันดับที่ 1 เพื่อไทยมาเป็นอันดับที่ 2 และหวังว่าเพื่อไทยและก้าวไกลจะอยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่คือ short change ในความหมายของคุณปลื้ม
ผมว่า short change ในที่เป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะเขาใช้คำนี้ชัดเจน that feels short change นะฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนจะแปล แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน ผมคิดว่าถ้าคุณอ่านทั้งหมดของ Time นะ ผมว่าเขาเป็นการสัมภาษณ์ที่ professional มาก
อยู่ที่ว่า
ทั้งสองฝ่ายเลยนะ
พอเราไปนั่งอ่านหลายๆคนมันอยู่ที่ว่าคุณจะแปลตรงหรือแปลความหมาย ถ้าแปลความหมายอ่ะคุณวรนัยเขาบอกว่าแปลว่าไม่คุ้มค่าแต่ถ้าแปลตรงก็คือเงินทอนที่ได้ไม่ครบ มันหลายในมากอะเอาจริงก็อยู่ที่อคติด้วยหรือเปล่าของแต่ละคนแต่ตอนนี้ ข้างนอกบอกว่าส่งคืนเขาได้แล้วยังเรื่องนี้ยังไม่จบเลย
อ่ะแต่ก็
แต่ข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
ไปฝึกภาษาอังกฤษกันค่ะ
ใช่ และภาษาอังกฤษไม่สามารถแปลทีละคำนะฮะ
ไปฝึกภาษาอังกฤษ เธอคะกฎหมายไทยทุกคนแปลออกมายังไม่ตรงกันเลยค่ะฮัลโหล
<laughs> เราก็อาศัยการตีความ แต่ที่จริง ถ้าคุณอ่าน เอาแค่คุณอ่านนิยายอ่ะ แล้วคุณเปิด dictionary แล้วแปล
จินตนาการอะ
คุณจะอ่านไม่รู้เรื่องเลย คุณต้องอ่านทั้งบริบท
บริบททั้งยวงก่อน
คุณต้องอ่านทั้งบริบท แล้วเวลาแปลแปลเป็นคำๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำคัญมากต้องดู context ประโยคก่อนหน้าประโยคหลัง แล้วก็เจตนา มันภาษาไทยก็เหมือนกัน แต่ มันมีหลายคำมากที่แปลแล้วไม่ลง
ค่ะ
ในภาษาไทย
คุณปราบดาหยุ่นก็พูดไว้ดีนะแต่ไม่ทันแล้วล่ะ
ครับผม
ว่าเสียดายจังปราบดาหยุ่นแค่บอกว่าเทคนิคของการเลือกคำที่ มาใช้พาดหัวบทความหรือพาดปกนิตยสารที่มักทำกันโดยสื่ออเมริกัน ซึ่งสื่ออื่นก็ทำคือใช้คำในบริบทเดียวกัน เพื่อให้เห็นภาพไปในทิศเดียวกัน ในกรณีนี้คือเน้นคำทางธุรกิจเริ่มจาก salesman open for business แล้วก็ short change
อืม
เขาก็เนี่ยอ่านไปเหอะได้ความรู้ดี
อืมถูกต้องอ่ะคุณปราบดาก็พูด make sense
อืม
ใช้คำในกลุ่มของโหมดที่มันอยู่ในเซตคำ
แบบนั้น
category เดียวกัน
ใช่
นะครับ
Green Morning Show.